สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ช่อง zenzee Channel นะคะเดี๋ยวซีก็จะพาทุกคนนะครับ มารีวิวเต็นท์นะคะซีนะครับจะว่าจะมานอนคืนนี้นะครับ เอาจะซีนะครับจะเอามานอนคืนนี้นั่นเอง ดูซิว่าซีจะสร้างรอดหรือว่าจะนอนดีหรือเปล่านะครับ จะนอนได้หรือเปล่านะครับ ก็สิก็มาดูกันนะครับเย้มา
อ่ะให้พ่อหนึ่งเลยเดี๋ยวพ่อหนึ่งประกอบให้
อืม ซีนะคะต้องมีคนแบบว่าผู้ใหญ่ช่วยนะคะเพราะซีก็ประกอบไม่เป็นเนาะซียังเป็นเด็กตัวน้อยๆเขาให้มาเป็นลูก
เขาให้อะไรมาบ้างเนี่ย ครับต้องก็เล่นตัวนี้เหรอ
อืม ใช่
ตัวนี้เป็นยังไงลองดูสิ
นี่คือเต็นท์ของเรา
โอเค
ก็
ยกก่อน
ก็คือจะเป็น ก็คือจะเป็นบ้านแบบนี้นะครับก็จะเป็นบ้านสีฟ้าๆที่ซีเลือกมาเนาะ
เออ อ่ะดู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  โอ
แบบนี้แต่จริงๆเขาแถมไฟมาให้ด้วยแต่ว่าซีไม่ได้เลือกนะครับ
้
ว่าซีให้เป็นเลือกปกตินะครับ
เขามีคู่มือมาให้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่มีเลยเออโอเคอ่ะพี่เชนจับไว้พี่เชนจับไว้ มันต้องเป็นลักษณะนี้แหละเนี่ยอย่างนี้แน่ๆเลยเห็นไหม
โอ้
เอ้าพ่อลองดูดิ
ดูดีเลยที่สุด
นี่เลยเขามีตัวนี้มาประกอบ
แล้วเราก็ต้องเอาหนังยางออกใช่ไหม
ใช่นะ
แบบนี้และเราต้องสอดไปใน อ๋อ
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนขอพ่อดูก่อน
นี่ ทุกคนสิจะรู้แล้วตรงนี้นะคะเป็นรู นั่นเอง
อ๋อนี่ประกอบนี่แล้วก็ไปตรงนู้น
นี่อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้นะครับก็จะมีดาวด้วยนะ
มามาพี่ อ่านี่เอามีใครที่ก่อนเดี๋ยว จะไปยากอะไรนะ
ใช่หรอจริงหรือเปล่า
นี่ตอนเรียนพ่อไม่ได้หลับตอนครูสอนนะ
แหมเชื่อถือไม่ได้
เจ้าพ่อ
ไม่ได้กินอะไร
สี่จุดศูนย์
จริงเหรอ
จริงเหรอใช่เหรอเนียนนะเนียนนะ
อืม
นี่นะครับพ่อหนึ่งก็กำลังสอดเข้าไปข้างใน
ขอดูก่อนนะ อ่านี่พ่อลองดูเฉยว่าอันเนี้ยว่าดูอันนี้ว่าอันเนี้ย
มันสอดเข้าไปได้ไหมตรงนี้
อันนี้ว่าอันนี้สอนไม่ได้พ่อดูก่อนคือสอน
อันนี้สอดไม่ได้เพราะมันมีที่กั้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สอนอื่นนี่
อันนี้หนูอันนี้
นี่ก็นี่ก็สอนไม่ได้ปะ
อันนี้สอดไม่ได้เพราะมันมีตัว
แสดงว่าเวลาการสอนเขาต้องสอนจากข้างบนลงมาเขาไม่สอนจากข้างล่างมา
พ่อหนึ่ง
อ่านี่พ่อฉลาดไหม
พ่อหนึ่งตรงนี้มันไปได้นะตรงนี้มันไปได้นะ
ฮะ เอาตัวไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ไปได้นะมันเข้าไปลึกเลยเนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เข้าไปลึกเลย
อ๋อ จริงหรือเปล่าหลอกพ่อหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็เนี่ยมันเข้าไปลึกเลยอ่ะแต่ทุกคนที่เจอทางเข้าเลยพ่อหนึ่งบอกว่าตรงนี้เข้าไปไม่ได้แต่พ่อหนึ่งสังเกตว่านะครับว่าตรงนี้มันเข้าไปได้พ่อหนึ่งสังเกต
ไม่หลอกมั้ง พ่อมาดูกัน โอ้เรียนลูก โอ้ตีฉลาดอ่ะ มามาเจอแล้วนี่ไง
มาเดี๋ยวจับเต็นให้
มาเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลี้ยงเสือมาบ่อย
พ่อเรียนลูกเสือมาโอเคไหนมา
เลย โอ้นี่นะทุกคนเขามีที่หิ้วให้สิจะได้แบบ
ตืดตืดตืดเอาลุย
ดูเลยใช่ไหม
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเสียบไปถึงนี้แล้วอ่ะ
เลยเลย
โอ้ย
ลูกมันดัน
ถึงยัง ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเอานี่ไงนี่ไงนี่แล้ว
นะใจเย็นใจเย็น
ทุลักทุเลทุลักทุเล
รับเรียนเนาะ
อ่ะฮะ
ถูกหรือเปล่าเนี่ย
เขาให้มาสองอันแค่นี้เองเหรอ
ใช่สองอันนั้นก็ไขว้กันลูก
อ๋อทำเหมือนอ๋อมันเก็บใช่ไหมปึ๊บ
รู้สึกว่ามันไม่เหมือนแบบยังไงก็ไม่รู้
ใจเย็นลูกใช้เวลาหน่อย
เนี่ยทุกคนแบบเขาเหมือนแบบว่ามีสีกั้นแบบนี้เนาะทำไมเขาให้เรามาแค่สองอ่ะ
แล้วเขาทำแบบติดกันไงเหมือนลูกตัวเอง ทำเป็นลูกตัวเองแบบโอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ยเหมือน
อ๋อโอเคโอเค
นี่คือกี่อัน
อ๋อโอเคโอเค
นี่ชัดๆใช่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 ก็เดี๋ยวแค่ตรงนี้ลูกกันนี่
มันก็ประกอบง่ายกว่าที่ แล้วอ๋อนะคะที่ดูแล้วก็คือมันจะต้องไขว้เหมือนตัวเอ็กแบบนี้ครับข้างบนแบบนี้นะเหมือนเหมือนแบบในภาพนี้เราก็จะแบบเห็นทุกคนเห็นข้างบนไหมตรงนี้มันก็จะแบบไขว้กันไปทางนู้นแล้วก็ทางนี้นะครับมันก็เหมือนกำลังไขว้กันนะครับอืมดีนะเนี่ย
อ่า ใช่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 เอ๊ะ ตรงนั้นตรงนั้น
ประกอบง่ายด้วย
ตรงนู้นเลย
อู้
มามา มามา มามา
นี่นี่นี่
มาโอ
ยาง
เค
ติ้งตอง ติ้งตอง
เฮ้ยหลุดหลุด
แล้วโอ้โห ว่าไงฮะ
หลุดหลุด
นี่คือเต็นท์ที่มีดาวใช่ไหม
ขาดขาด ขาดขาดขาดโอเคโอเคครับได้
ก็ต่อให้กัน
นี่ไง
โอเคอันต่อไปนะครับซีน่าจะเป็นเหลือขั้นตรงนี้แล้วนะเนี่ย
ก่อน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 
โอ้โอ้ ต่อไปต้องจับด้วย อืมมันมีให้แค่สองทางใช่ไหม ใช่ปะ อันนึงทำอันนึงเสร็จยัง
ยังครับใจเย็น ใช้เวลาลงค่อย
โอ้พ่อหนูเจอทางอันใหม่แล้วหนูเจอทางอันใหม่แล้ว
ใช่มันมันจะค่อยกัน
อ๋อ
อืมตอนนั้นปึ๊บแล้วโอเค
นี่ไงทางอันใหม่พ่อหนึ่งทางอันใหม่นี่
โอเค
เอาไป
เอานี่มา
โอ้
เหมือนเดิม
นี่
วิธีการเดิมของเรา
เขาประกอบเข้ามาให้เราแล้วเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะตีหัวหนูสักคน
เดี๋ยวไปนู้นติดไปนู้นเดี๋ยวไปนู้นไปนู้น
โอ้ยคนหนึ่งเออดูสภาพหนูก่อนเถอะ
อุ้ย
ไม่ต้องไปจับตรงนู้นสิไปทางนี้ลูกครับ
ทางนี้มาสวยทางนี้มาสวย
ถ้าหนูไม่จับมันก็ต้องปล่อยนะสิ
เลยค่ะ
อุ้ยคนหนึ่งมันหงิกหงิกงองอมันงอ มันยาวด้วยแล้วมันก็งอเฮ้ยอ่างั้นหนูปล่อยแล้วนะ ไหนไหนไหน
ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็น
มายังอ่ะอันนี้ไงมาแล้วมาแล้วตรงนี้นะพ่อพ่อตรงนี้
ใจร้อนเอาไปโอ เค ดูดิ
มันติดตรงนี้
เอาลองลอง
อ๋อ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  อืมเอออืม มันก็ประกอบได้กับที่หนูคิดมันตอนแรกจะแบบเป็นยุ่งยากยุ่งยากนี่คือแบบไม่ธรรมดา
โอ้ยข้างในดีรีบไป
นะอันนี้เป็นของซีเออยับเยินนิดนึง
เดินดึงเดินดึงตรงนี้เดินดึงตรงนี้
เดี๋ยวดึงด้วยดึงด้วย
โอเคโอเคอ่าลองไปนะ
ไม่
ไม่รู้ช่วย
อืม
ไหนไหนไหน
มันมันมัน
อยากรู้อยากเห็น
เฮ้ยมันมันกดตรงนี้
กดแล้วกดแล้วกดกดกดอ่ะ
อ่ะนี่ไงมันมาแล้ว
ไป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 
นี่ทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วนะนี่เป็นอันสุดท้ายแล้วนะทุกคนแล้วก็จะไปตรงนี้แล้ว
อ่ะอ่านี่มืออ่ะมือมืออ่ะมือมือ ไปไปไป
สู้สู้พี่เชนพี่เชนพ่อหนึ่งสู้สู้พี่เชนพ่อหนึ่งสู้สู้พี่เชนพ่อหนึ่งสู้สู้
เออเออเออ ติดติดตรงนู้นติดตรงนี้อยู่ โอเคโอเคอ่ะไป เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแบบจะแบบโอ้นี่นี่ตรงนี้ถึงถึงแค่ตรงนี้ถึงแค่ตรงนี้
เออเออ เอาไปไปเริ่มไปยัง เริ่มไปยัง อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ เออเออเออโอเคอ่ะไปต่อ
โอ้คือมันต้องดึงด้วยใช่ไหมพ่อหนึ่ง
โอเค เออเอาแล้วเออ
ตรงนี้ดึงไว้ใช่ไหมฟึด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 
นั่นนั่นใจเย็น
ฟึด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 
ผิดถูกไม่รู้เดี๋ยวรู้กันอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวรู้ผิดถูกก่อนรู้
ไม่รู้เหมือนกันไอ้นี่มาถึงแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ถึงแล้วพ่อหนึ่งมาที่สุดเองเลยนี่พ่อหนึ่งใช่
โอเคเย็นค่อยค่อยจะขาด
เดี๋ยวไปชิมดูข้างในให้โอ้โห
อือหืออือหือ
ฮัลโหลเว้ยบ้านเราจะคว่ำ
เอ๊ะลูกกลางแล้ว
ทุกคนบ้านเราจะ
เดี๋ยวข้างในมันเล็กตรงนี้
เฮ้ยมันเล็กมาก
เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งเข้าไป
เดี๋ยว หนูเข้ามาแล้วอะ
ออกไปก่อน
เฮ้ยมันทุกคนมันเราที่เห็นว่าข้างในพื้นมันเป็นสีแบบสีขาวไปหมดเลย
นะจับจับจับให้เดี๋ยวจับให้ดีก่อน
ไหน ไหนหันหน้าหันหน้า
อ๋อนี่เอานี่
นี่นี่หันให้ท่านผู้ชมดูเลย
นี่นี่เอา
นี่แล้วซีก็จะ วุ้
เอา
ย
อุ้ยใหญ่นะพ่อ
เฮ้ย ใหญ่นะ
โอเคเดี๋ยวผ้าปูให้
ฮัลโหล เฮ้ย
พี่นอนได้
ใหญ่มาก มันใหญ่กว่าที่ซีคิดนะครับนี่เลย เฮ้ยทุกคน สวยมากๆคือแบบ จริงๆตรงนี้ซีว่าน่าจะเอาแบบว่า
อือ
ข้างบนตรงนี้นะครับซีว่าน่าจะแบบว่าเอาแบบพวกโคมไฟนะครับมาติดเนี้ยแบบมันจะได้สวยๆแบบอลังการเลย นี่วิ นี่มันเฮ้ยมันน่ารักจริงๆนะ เฮ้ยมันน่ารัก
แต่พี่มาประตูให้
มัดประตูมัดเป็นไหมเนี่ย
มันเป็น
มันมีแบบมันเป็นที่มัด
โอเค อ้าว
เฮ้ยพ่อหนึ่ง พ่อหนึ่ง
ฮะ
พี่มาประตูถูกเนี่ย
หนู หนูหนูหนูยืนได้แต่ว่าหัวติดนิดนึงอะ
โอเคเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพ่อเอาผ้าปูให้ก่อน
โอเคโอเค
อ่าออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวผ้าปูให้
ปูข้างล่างหรือปูข้างบน
ปูข้างในอ่ะถูกก่อน
อืม
อ่ะ อ่ะพี่เซนมัด
บอกเลยว่ามันจะต้อง perfect อย่างแน่นอน
ให้พี่เซนมัดก่อน
เอ้ยหลุด
โอเค
พ่ออย่าลืมเอานั้นผ้าอันนั้นปูด้วยนะผ้าห่มปูด้วย
อ่านู่นผ้าผ้าเอาผ้าผ้าปูมา อ่า
เอ้ยทำไมนี่มันหลุด
อุ้ย อุ้ย อีหยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้ฮะ
อันนี้นะโหเดี๋ยวดูสิ
ติ้งตัง
เราจะปูผ้าตรงนี้เป็นเพราะเรา
พี่เจนมัดเดี๋ยวหนูมัดให้ก่อน
อาซีหลบหน่อยครับ
พี่เจนมัดให้ก่อนมาพ่อหนึ่งเร็ว พ่อหนึ่งแป๊บนึงนะให้พี่เจนเข้ามาให้ก่อน
จะพับยังไงดีเนาะ
ให้ทุกคนรู้สึกมีดูดีมีสไตล์
น่าจะพอดีเลย โอเค
โอ้
แจ๋ว
พี่เซนแป๊บนึงนะ
แต่ตรงนี้ไปปูข้างใน อ่ะ
ไม่ต้องใหญ่มากนะ นี่ นี่คือบ้านที่ซีต้องอยู่แต่กลางคืนนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อทำให้ก่อน ปึ๊บ
เอากว้างๆหน่อยนะ
พร้อมนะครับ
กว้างๆหน่อยนะพ่อหนึ่ง
ครับ
หนูขอกว้างๆนะจะได้มีพื้นที่เก็บของเยอะๆ
นี่ไง
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันพอดีเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
มันดูพอดีพอดีแต่บนหัวเตียงนี่มันอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นสิครับ
โอ้ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้ซีพ่อหนึ่งเก็บดูเก็บการดูเก็บรายละเอียดด้วย
นี่
โอ้
ตึงเป๊ะ
หนูเอาของย้ายเข้ามาได้ยัง พ่อหนึ่งหนูเอาของย้ายเข้ามาได้ยัง
อ่า โอ้โห
พ่อหนูหนูเอาของได้ย้ายมาได้ยังครับ
อ่าอ่าสีเอาหมอนมา
ไม่ใช่เอาหมอนมาเลย
คืนนี้ดูซิจะนอนไหวไหมคนเดียวเนี่ย
นี่ที่จะได้ฝึกการนอนคนเดียวแล้ว แต่ว่านอนอยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่า
ถ้านอนไม่ได้ต้องให้พี่เชนมานอนเพื่อน
ไม่ได้ไม่มีทาง
อ่ะ อ่ะเอาผ้าห่มมา
นี่ พี่เชน
จะบอกให้ว่าของซีเยอะมาก
ผ้าห่มผ้านวมของตัวเองอ่ะ
ใช่
ของ
ปู
มีหมอนข้างด้วย
ปู ปู
ของซีเยอะเกินไป
อ้าว หมอนข้าง นี
ของซีนะครับ
่ อ๋อ
ทั้งหมดเลย
เฮ้ยไอ้พวกนี้มาด้วยเหรอ
ใช่ของมันหมดเลย
โอ้
โอ้นี่ไง
มีน้องชิคเก้นมาด้วย
ชิคเก้นไก่ น้องไก่
มีน้องชิคเก้นด้วยเหรอ
ใช่นี่คือน้องชิคเก้นเอง
นี่อออโตปัสอะ
ออกโตปัส
ขายไม่ได้เลยน้อง
ฉลามเนื้อมาด้วยเหรอนี่ปออะไรแล้วเนี่ย
ฮะ
ปออะไรแล้วเนี่ย
ปสาม
ปอสามแล้วเหรอ
ใช่
ยังยังได้มาเด็กกันนะเนี่ย
ใช่
โอเค
ปิ้งปอง
อู้ดีเลย
จับจองที่กันนะติติ
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาผ้าห่มผ้านวมให้น้องก่อนเพื่อนน้องหนาวตอนคืน
กึกกึก อืม
พ่อ
ทุกคนมันแบบ
อ่าผ้านวมอ่าผ้าห่ม
รู้สึกสิ ซีรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันอยู่ในปราสาทนะครับ
นี่ไง
เพราะว่าชื่อของเขานะครับมันก็แบบว่าเป็นเหมือนปราสาทนะครับ มันจะมีคำว่าปราสาทแต่ว่าซีอ่านสำเนียงไม่ค่อยออกแต่ซีจับใจความได้ว่ามันคือปราสาทนะครับ
ปราสาทเจ้าชาย
มันเป็นแบบว่าแบบปราสาทดอกไม้นะครับเหมือนกันแบบ
สนามนะครับนอน
เล่นปราสาทดอกไม้อย่างเงี้ยครับ
เป็นไง
นี่
รู้สึกเป็นไง
รู้สึก
ฮัลโหล
สนุกมันรู้สึก
สนุกไหมวันนี้
ฮัลโหล
รู้สึกดี นี่ปุ๊บปุ๊บ
จะรอดหรือนอนคนเดียวนี่
รอดแน่นอน ต้องรอดสิ ถ้าหนูไม่รอดแล้วหนูจะทำยังไงเรา
เวลาก็ต้องเรียกพี่มานอน
<laughs> ไม่มีทาง
สามารถซื้อได้ที่ไหน Shopee
อันนี้สามารถเช็คได้ที่ Shopee นะคะ
ซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada นะครับ
นี่
ไม่ต้องพูดตามแม่เพราะว่าแม่ไม่มีไมค์ไม่ได้ยิน
อ้าวพระจันทร์ของโปรด
อาจารย์นี้ไว้ทำอะไรลูกโชว์หน่อย
เฮ้ยอันนี้นะครับ
ทำไม
เอาไว้เปิดไฟแบบนี้ได้ด้วยตอนกลางคืน ปิ๊ง
อ๋อโอ้สวยอะ
พระจันทร์
พระจันทร์น้อยๆ
สวย
สีจะเอาไว้เปิดตอนกลางคืน
น่าอยู่นะเนี่ย
และ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระเด็นหมุนหน้าต่างเองนะคะ วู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 
โอ้ยจะ
บอกเลยว่านี่นะครับสวยมากๆแถมว่าหน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็แบบรู้สึกแบบขาวใสแบบมองเห็นชัดๆข้างนอกเลย
น่าไปทำบ้านเลมอนนะ
ใช่ แต่บ้านมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ หวัดดี
ดี
อยากเข้าบ้านมาไหม
Go
นอนได้สองคนไหมพี่เจนลองเข้าไปดูที่นอนได้สองคนไหม
มาเลย ลองดูแต่ว่าอาจจะเบียดนิดนึง
อ๋ออาจจะนิดนึงนะ
ขาหนูมันเกินด้วยนะเฮ้ย
โอ้นอนได้แบบแค่แบบนี
คู่หนึ่ง้ เฮ้ย
ขาไม่พอ
ถ้ายืดต้องยืดตรงๆแบบนี้นอนไม่ได้
ของหนูนอนได้ของหนูนอนได้อยู่อะ
เออ สีได้อยู่แต่เซนนี้ไม่ได้
เฮ้ย แต่ถ้าหนูนอนตะแคงขาหนูจะขบไปนิดนึงก็นอนได้นะ
เออ
นี่มันเจ๋งกว่าที่คิดอ่ะ
อืมลุงนี้ซื้อให้ตั้งแต่ตอนเด็กๆละ
ใช่ นี่สิ
ออกเถอะเบียด
เป็นไงบ้างของอันนี้แนะนำให้ซื้อไหมครับดีไหม
แนะนำให้ซื้อเขาบอกเลยว่าดีมากแต่ว่าเวลาประกอบย้ายไปย้ายมาต้องแบบ
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย
ใช่ครับอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่ารับรองนะคะว่าเด็กๆต้องชอบอย่างแน่นอนและแถมเขามีถุงเอาไว้ให้เก็บด้วยนะครับ แปลว่าเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะครับ บอกเลยว่าซีดีใจมากๆที่แบบได้อันนี้มานะครับเนื่องจาก ซีเป็นเด็กที่บอกว่าแม่ซีอยากได้แบบบ้านแบบอยากได้บ้านหลังน้อยๆที่ไปแบบผ้าๆอย่างเงี้ย แม่เขาเห็นซีบ่นมาแบบหลายวันนะครับก็แบบเลยซื้อมาให้ใช่ไหมแม่ ว่าซีอยากได้แบบว่าแบบ เอาไว้นอนหรือ
โผล่หน้ามาทักทายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้เขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ซีทำคลิป ต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย